ไงครับ ป๋าเสืออุดรไลฟ์สดสองหนุ่มนะครับ ในตำนาน ป๋าศาสตร์ 0612400686 นี่ครับ เจ้าพ่อประโค ลูกซองห้านัด ใครอยากไปเกิดใหม่ เชิญ เจอ เอานะครับ ได้เพลงละ ดีเจของเราครับ จ่าศักดิ์ครับ
เจ็บแค้นเท่าไร แต่ก็ทำ
จี่หอยครับ จี่หอย จี่หอย
ไหนเธอเคยบอกว่า
ฟังครับ ฟังเพลงกันคิดกันนะครับ
โต๊ะ 3 โต๊ะ 3 อยู่ไหม
โต๊ะ 3
โต๊ะ 3 อยู่ไหม
ขอมา
ขอมาแล้ว ขอเพลงหน่อย ความสุขของบำนาญ ข้าราชการบำนาญเรา อ้าว หยุดก่อนนะครับ 0612400686 นะครับ ใครอยากรู้จักสองป๋าแห่งตำนานบ้านประโค ป๋าในตำนาน ป๋าศักดิ์กับป๋าศาสตร์นะครับ โทรมา 0612400686 นะครับ ป๋าเสืออุดรจัดให้ โอเค เงินเดือน 50,000 บำนาญ 50,000 ออกทุกวันที่ 23 น้องคนไหนสนใจบอกครับ เหลือ 200 23 โทรมาเลย 0612400686 จัดให้ เกลียดนักคนรู้ใจ ป๋าศักดิ์สั่งให้
ครับผม ครับ เข้ามานะครับ สำหรับยาโต๊ะ 3
โต๊ะ 3 โต๊ะ 3
ฟังเล่า ขอบคุณนะครับ ป๋าเสือรินเหล้าให้อีกแล้ว
รินให้แล้วอีกแล้วครับ
เดี๋ยวขออนุญาตกินเหล้าก่อนนะครับ
ขอเป๊กหนึ่ง ขอเป๊กหนึ่ง โอ้โห โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้ ป๋าศาสตร์ยก โอ้ สุดยอด สุดยอด สองป๋าในตำนาน แข่งกันนะครับ ใครจะล้มก่อน
ก็ไม่อยากเข้าไปอยู่ในนั้น ถึงรักเธอเพียงใด
เอา อย่าโชว์พุงอีก อย่าโชว์พุงอีก ปิดไว้หน่อย ปิดไว้หน่อย 0612400686 นะครับ 0612400686 โอเค โอเคนะครับ น้องๆ เรียกแล้ว น้องๆ เรียกไปซ้อมกีฬา เดี๋ยวกูไป เดี๋ยวกูไป เดี๋ยวป๋าไป น้องๆ มาเรียกป๋าเสือไปซ้อมกีฬาแล้ว